ข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้นะครับกัมพูชาเนี่ยอยากจะได้เหลือเกินปราสาทในฝั่งไทยแต่ว่าเชื่อไหมฮะตอนที่โจมตีในรอบแรก ยี่สิบสี่
ค่ะ
กรกฎาคมกัมพูชาโจมตีมาเนี่ยคือเป็นเป้าหมายชุมชนชาวบ้านโรงพยาบาลและโบราณสถานสำคัญอย่างเช่นปราสาทตาเมือนธมนี่คือวินาทีที่อาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชาตกมาใส่แถวๆตัวปราสาทซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่อายุนับพันปีฮะ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้มีระเบิดควันครับ อยู่ปราสาทตามเมืองครับ ครับ ปราสาทตามเมืองมีระเบิดควันเข้ามาครับ
ภาพจากวงจรปิดนะครับเสียงในคลิปบอกเลยว่านี่คือระเบิดควันนะฮะมาตกใส่แถวแถวปราสาทตาเมือนธมแนวรั้วตรงจุดนี้ฮะกำแพงรั้วโบราณอายุเป็นพันปีนะครับเหตุการณ์ปะทะกันไทยกัมพูชาย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ภาพควันลอยฟุ้งบริเวณแถวๆตัวปราสาทฮะแล้วก็เสียงบรรยายก็ยืนยันอย่างชัดเจนนั่นหมายความว่ากัมพูชาเขาไม่ได้สนอะไรเลยเหรอครับ
อืม
ว่าจุดที่เขาโจมตีมาเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำคัญเช่นชุมชนชาวบ้านโรงพยาบาลหรือโบราณสถานที่อายุเก่าแก่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์คือที่ผ่านมากัมพูชาดูอยากจะได้เหลือเกินปราสาทต่างๆ
ค่ะ
อยากจะขอร่วมบริหารจัดการในพื้นที่แต่พอคุณ ทำแบบนี้มันก็เลยมีคำถามไงฮะและบวกกับความเสียหายร่องรอยที่ปรากฏหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปพิสูจน์มันยืนยันได้ด้วยภาพหลักฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ครับ พอเรายึดได้แบบเบ็ดเสร็จหลังจากสิ้นสุดการประทะกันในรอบแรก พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมไทยก็วางรั้วลวดหนามเลยครับให้รู้ว่าขอบเขตอยู่ตรงไหนอย่างไร ปรากฏก็ออกมาอีกครับคลิปที่ทหารกัมพูชาเนี่ยตะโกนอยู่ด้านล่างเหมือนไม่พอใจอะฮะ โอ้ยนี่ พวกนี้ร้ายนั่นมากล่าวหาทหารไทยที่ประจำการดูแลฐานแถวๆปราสาทตาเมือนธมเห็นไหมฮะทหารไทยกำลังเคลียร์พื้นที่วางลวดหนามปรับหน้าดินทหารกัมพูชาตะโกนเวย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 มาแบบนี้ฮะ เนี่ย ทหารไทยเราพยายามที่จะวางรั้วลวดหนามหลายชั้นเพื่อความปลอดภัยเจ้าของคลิปก็เลยอดแซวไม่ได้บอกแหมอยู่ข้างล่างนั่นแหละถ้าอยากเข้ามาหลังจากนี้ก็ต้องทำตามขั้นตอนนะเพราะว่าเสเบิร์ตเคยบอกไงฮะอาจจะต้องมีการทำ
ค่ะ
หนังสือเดินทางเพื่อขออนุญาตผ่านเข้ามาเที่ยวไม่มีพาสปอร์ตเนี่ยอาจจะขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าผิดกฎหมายนะเพราะตอนนี้ไทยเข้าดูแลพื้นที่นี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้ว ตอนที่มีโอกาสได้ดูแลร่วมกันก็ไม่ดูแลให้ดี
อืม ค่ะ
แล้วคุณยังจะมาโจมตีอีกแต่พอสุดท้ายเราได้รับโอกาสในการดูแลแบบเบ็ดเสร็จคุณก็มาตะโกนแบบไม่พอใจแบบนี้อีกฮะ
ยังมีนะยังมีความรู้สึกของทหารที่เล่าให้ฟังว่าไอ้นาทีประทะที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะตัวทหารนายนี้นี่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนที่มาถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็คือจ่าสิบเอกสุรชาติชยานนท์หรือว่าจ่าแม็กค่ะจ่าแม็กเนี่ยเป็นทหารอยู่บุรีรัมย์ถือว่าเป็นทหารกล้าแนวหน้าได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระหว่างการประทะบริเวณปราสาทตาเมือนธมที่พนมดงรักของสุรินทร์คุณผู้ชมคะ จ่าแม็กเล่าให้ฟังถึงสมรภูมิปะทะเดือดวันแรกของการเกิดเหตุปะทะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจ่าแม็กเนี่ยนะเป็นชุดแนวหน้าไปวางลวดหนามตั้งแต่ตีห้าไอตอนนั้นยังไม่ปะทะใช่ไหมเอาลวดหนามเนี่ยไปวางหลังจากนั้นพอแปดโมงปั๊บเริ่มปะทะจ่าแม็กเนี่ยโดนอาวุธจากกัมพูชามาโจมตีบังเกอร์ตรงปราสาทตาเมือนธมที่สุรินทร์นะนะได้รับบาดเจ็บรอบนั้นเนี่ยจ่าแม็กบอกว่าผมนิ้วเกือบขาดผมก็ถูกส่งตัวไปทำแผลที่โรงพยาบาลปราสาทแล้วพอวันรุ่งขึ้นโอ้โห ใจจ่าแม็ก โอ้โหโคตรได้เลยจริงๆค่ะเพราะอะไร ยี่สิบห้า กรกฎาคมขอกลับเข้าสู่สมรภูมิอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนอีก โดนอาวุธ อาร์ พี จี จากฝั่งกัมพูชาเนี่ยโจมตีบังเกอร์อีกครั้งรอบนี้ จ่าแม็กได้รับบาดเจ็บค่ะสาหัสเลยด้วยตรงศีรษะเนี่ยนะคะ แล้วพอ ยี่สิบหก กรกฎาคมก็ส่งตัวเข้าผ่าตัดในโรงพยาบาลค่ายสุรนารีที่โคราชรักษาตัวตั้ง สามสิบเจ็ด วันฟังจ่าแม็กค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่เริ่มแผลแรกครับเข้าที่บังเกอร์ แอล หนึ่ง เลยครับทางซ้ายของปราสาท ครับแล้วออกมาทำแผลที่โรงพยาบาลปราสาท แล้วก็ขอผู้พันเข้าไปคืนวันที่ยี่สิบห้า ครับผู้พันให้เข้าไปคืนครับแล้วก็โดนที่หัววันที่ยี่สิบหก ครับ
ตอนนั้นโดนยังไงครับทำไมถึงโดนครับ
โดนจังหวะที่เขายิงลูก อาร์ พี จี มาพอดีผมก็ประทับยิงไปด้านหน้าพอดีกระสุนปืนมันเข้ามาตรงมูลหน้ามูลดินครับ
โอ้โหพอฟังดูอ่ะคุณผู้ชมทั้งร่างกายทั้งหัวใจของจ่าแม็กเนี่ยค่ะคือหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะแล้วเนี่ยนะ รถกระบะของจ่าแม็กน่ะก็ยังโดนเหมือนกันโดนสะเก็ดระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดอ่ะพรุนเป็นรูรูรูน่ะหกสิบกว่ารู
โอ้โห
คุณผู้ชมคะถ้าซ่อมเองนี่ต้องจ่ายเป็นหลักแสนละมั้งเนี่ย แล้วตอนนั้นเนี่ยเสี่ยโยค่ะนายณัฐวุฒินาคสุวรรณนักธุรกิจเจ้าของอู่กับทางช่างบิ๊กบุรีรัมย์ช่างบิ๊กภูริภาคศรีรัตน์ดีจรัส ซ่อมให้ฟรีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวภาพนี้จำได้ไหม
อ๋ออาอาๆๆ
ที่จ่าแม็กเข้าไปหารถแล้วกอดรถตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นรถกระบะหลังจากซ่อมเสร็จแล้วก้มลงไปจูบด้วยอ่ะคือกลับมาสภาพนิ้งเลยค่ะโอ้โหตอนนั้นที่เราเล่าข่าวนี้นะคนก็ยังชื่นชมเลย
ครับ
ชมทั้งแบบเสี่ยโยชมทั้งช่างบิ๊กว่านี่แหละคือทำเพื่อทหารน้ำตาจะไหลอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห
วีรบุรุษปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่เป็นวีรบุรุษจากเหตุการณ์การสู้รบปะทะกันนะฮะส่วนในฝั่งของกัมพูชาครับมีไหมวีรบุรุษไม่แน่ใจเพราะว่าตกดึกกงเหล้า
ค่ะ อ๋อ
กงเหล้าขาวพอเมาเสร็จปั๊บ
ค่ะ
เอาเลย
បើបងប្អូន
ด่าประเทศไทยแบบนี้ฮะ
ជាតិ សៀមសពចោលសៀមសូមបង ជំរាបសួរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់គ្នាបើបងប្អូនស្អប់ជនជាតិសៀមស្អប់ចោលសៀមសូមបងប្អូនចូលរួមទាំងអស់គ្នាកុំប្រើផលិតផលរបស់សៀមសូមចូលរួមគាំទ្រប្រើផលិតផលក្នុងស្រុកយើងរបស់ខ្មែរយើងដើម្បី
លើកតម្កើង
លើកតម្កើងដល់សេដ្ឋកិច្ច
ប្រទេសជាតិយើង
ប្រទេសជាតិយើងទាំងអស់គ្នា ហើយឥឡូវសៀមវាមើលងាយយើងខ្លាំងណាស់ហ្នឹងហើយមើលងាយដល់ ពូជសាសន៍យើង មើលងាយដល់រាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងពីរួមឲ្យតែខ្មែរវាមើលងាយទាំងអស់ហ្នឹងហើយ
เขากล่าวหาว่าเราไปดูถูกเขา
อืม
แล้วก็มีการบอกว่าเอาใครที่เกลียดประเทศไทยคนไทยเนี่ยก็เราก็มาร่วมกันแบนสินค้าอย่าไปใช้สินค้า
ค่ะ
ของประเทศไทยนะฮะคลิปนี้เนี่ยทางเพจมังกรซ่อนตัวเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าสองทหารกัมพูชากงเหล้าขาวไทยย้อมใจหลังเมาแล้วก็อัดคลิปแล้วก็มีการพูดระบายความในใจออกมาแบบที่ได้ฟังกันไปในคลิปนะฮะน่าจะดูแดงๆหน่อยเสียงอาจจะดูฟังแล้วมันดูแบบ เปรี้ยๆสักนิดหนึ่งนะฮะเหมือนลิ้นเปลี้ยนะ นอกจากนี้ครับทหารกัมพูชาในช่วงเวลากลางวันเขาทำอะไรกลางคืนตกดึกกินเหล้าแล้วก็ระบายความในใจอัดคลิปใช่ไหมฮะกลางวันเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยขนเสบียงไปที่ฐานหน้าแนวครับคลิปนี้ทหารกัมพูชาขนเสบียงใส่รถอีแต๊กไปตามทางถนนที่มันเป็นดินแบบนี้ฮะเละเทะไปหมดเลยเหนื่อยครับนั่งพักก่อน ทั้งเพจส่องเขมรโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่าวันที่เจ็ดตุลาคมเนี่ยนะฮะทหารกัมพูชาขนเสบียงยุทธภัณฑ์ไปยังฐานแนวหน้าทุลักทุเลเลยนี่แบบนี้สภาพมีอีกครับลำเลียงของลำเลียงเสบียงขึ้นไปที่ฐานใกล้ๆกับปราสาทตาควายในคลิปก็จะเห็นทหารกัมพูชาเขาแบกเสบียงเดินขึ้นไปฮะทางลาดชันหน่อยนี่แบกใส่หลังเอาผ้าผูกมัดเอาไว้
อืม
ลำเลียงเสบียงขึ้นฐานใกล้ๆปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าเขายังอยู่ในตัวปราสาทใช่ไหมฮะแต่ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยไทยกระชับพื้นที่ยึดได้มากขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันทางนี่ลำบากมากนะ
ค่ะ อืม
ผ่านหินผาความชันซอกหินบันไดแบบที่เห็นเนี่ยครับ หลังจากนั้นครับอ้าวถ้าไปถึงที่ฐานแล้วทำอะไรล่ะเขาก็ถ่ายชีวิตพวกเขานะล้อมวงกินข้าวที่ปราสาทตาควาย
เนี่ยเหรอ
นี่นั่งล้อมวงกันกินอยู่ที่บริเวณปราสาทตาควายแบบนี้ในปราสาทก็มีกระสอบทรายอยู่แน่นเลยนะฮะบริเวณช่องประตูของตัวปราสาทเห็นไหมกระสอบทรายสีดำๆตั้งเทินสูงเอาไว้เหมือนกับว่าใช้ปราสาทเนี่ยเป็นโล่กำบังด้วยครับก็คือว่า
อืม
อ่ะตอนกลางวันออกมานั่งกินถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลพวกเขาคงจะพากันหลบเข้าไปด้านในนะฮะทางเพจ Army Military Force บอกว่า แปดตุลาคมทหารกัมพูชากินข้าวกันที่ปราสาทตาควาย ชีวิตทหารกัมพูชาเนี่ย
កុំគិត ច្រើនពេក អី
จะว่าไปมันก็น่าเห็นใจไหมคุณผู้ชมดูสิฮะ
មាន ថ្ងៃរះ
ขนาดเจ็บป่วย
តែងតែមាន ថ្ងៃលិច
เจ็บเจียนตายก็ยังต้องหอบหิ้วสายน้ำเกลือ
โอ
មានជីវិត
แบบนี้
๊ย
ไม่รู้ว่าป่วยจริงหรือแกล้งป่วยทำคอนเทนต์เพื่อจะขอรับ
តែងតែមាន បញ្ហា
เออ
เงินบริจาคอีกนะ
เนี่ย
តែងតែ មាន
ดังนั้นกลั่นกรองก่อนอย่าเพิ่งรีบเชื่อเพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำให้เราเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ลองดูหน่อยฮะ
កុំគិត ច្រើនពេកអី មាន ថ្ងៃរះ មានជីវិតកុំគិតច្រើនពេកអី មានថ្ងៃរះតែងតែមានថ្ងៃលិច មានជីវិតតែងតែមានបញ្ហា មានសប្បាយតែងតែមានទុក្ខ មានយំ
เขาบอกว่านี่คือทหารกัมพูชาใช่หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่าหน้าแนวเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็เห็นมีพลทหารที่เป็นดาวซินโดรมที่เขาเกณฑ์ไปแล้วก็ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นว่าป่วยไข้แบบนี้แล้วก็ยังต้องไปทำงาน
ค่ะ อ่าใช่
หนักหนาสาหัสตรากตรำเดินแบกถุงน้ำเกลือหิ้วของแบบนี้อีกละฮะทางเพจบอกว่าทหารกัมพูชาหน้าแนวเขาโพสต์เองบอกว่าถึงร่างกายจะป่วยแต่ว่าใจยังสู้ไหวสภาพเป็นแบบนี้ครับ
อืม เนี่ยพอคุณคิงพาไปดูกำลังพลของเขาใช่ไหมที่เป็นแบบนี้ลองดูแรงงานบ้างไหมคะแรงงานของกัมพูชาที่เขาเคยมาทำงานอยู่ที่ไทย
อ่า
อุ้ยทำงานอยู่ที่ไทยอ่ะเจอแต่คนไทยดูถูกไม่อยู่แล้วกลับบ้านเราที่กัมพูชาดีกว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่ไหมล่ะเวลากลับกัมพูชาแล้วอ่ะ
อืม
ពីស្រុកថៃមកធ្វើការនៅស្រុកខ្មែរបងប្អូននេះមកកោះកុងនៅថៃថាគេមើលងាយមកដល់ខ្មែរយើងបងប្អូនភ្លឺភ្នែកបណ្ដោយ។
อืม
เอา ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยเผลอๆหนักกว่าด้วยซ้ำคุณผู้ชมคลิปที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะเพจส่องเขมรนะเขาแชร์คลิปแรงงานกัมพูชาโอ้ยอุตส่าห์หนีมาจากเมืองไทยแล้วตอนที่ทำงานอยู่ที่ไทยอ่ะโดนคนไทยดูถูกกลับบ้านเรากลับกัมพูชาดีกว่าก็เลยไปทำงานที่เกาะกงกัมพูชานึกว่าจะดีนึกว่าจะเจอนายจ้างที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่ไหนได้หัวหน้างานที่เป็นคนกัมพูชาน่ะก็ดูถูกเขมรด้วยกันเองเอาจะเอาหน้าแล้วเวลาแรงงานกัมพูชาคนนี้ทำอะไรผิดพลาดนิดๆหน่อยๆช้านิดหน่อยนะหัวหน้างานก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งให้กับนายจ้างชาวจีนโอ้โห
เอา
นี่คือยังไงฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนคือเอาหมดอย่างเงี้ยเหรอแล้วมีปัญหากันหน้างานทะเลาะกันจนหน้างานอ่ะคุณคิงถ้าคุณทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานวันหนึ่งประมาณสัก สามรอบเงี้ย
อุ๊ย หัวจะปวดนะแบบนั้นน่ะ
ก็นี่ไง
ออกดีกว่ามั้ง
เออคุณทะเลาะกับหัวหน้ากันเนี่ยวันละรอบบ้างสามรอบบ้างเบื่อหน่ายเหลือเกินรำคาญเหลือเกินกับการทำงานกับหัวหน้างานชาวกัมพูชานี่คนกัมพูชาเขาบ่นคนกัมพูชาด้วยกันเองนะ
ดังนั้นคลิปนี้ทหารที่เมื่อกี้อัดคลิปและกล่าวหาว่าคนไทยชอบดูถูกอ่ะคุณดูคลิปนี้ด้วยเพราะนี่คือคนในชาติคุณเขาพูดเองนะครับว่า
เออ นั่นน่ะสิ อืม
คนชาติเดียวกันก็ยังดูถูกกันเองเลยฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนแบบนี้ครับ
ค่ะ